กราบ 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 โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสักการิยตารังอโรปิเตยะปิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวะสุจิราปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรตุกตปนาการบุเตปฏิคานาตุ อัมมากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สัมพุทโธ ทิปะทังเส โท นิยสิโน เจวามา ชิเม โกนทัญโย ปุปปาเก จา อาคานาเย จากา สโป สารี ปุตโต จะทาคีเน หารติเย อุปาริจา ปัจฉิเม ปิจาอานันโท พยาเพจากาวัมปติ โมคคันราโน จะอุตตา เล เอียสาเนปิจาราอุโล อิเมโคมังคาราพุทธา สาเปอิทาปฏิทิตา
วันตาเต
จะอัมเหหิ สาการเรหิจะโพ ชิตา เอ เตสังอานุภาเวนะ สัพพโสทีภาวันตุโน อินเจ วะมาจันตนาบัสสานยัง นามัสสมาโน รัตนาตยังยัง ปุญญา ภิสันทัง วิปุรังอรันทัง ตัสสา นุภาเว นาตันตารายโย ติปวราสิหิงโค อุตมยโส ปิเตโช ยัตถากตาจิตโตโส สการโร อุปาโท การาพุทธศาสนัง โชตยันโต วติโป สุรานาเร หิมายิโต ธรมาโน วพุทโธติ พุทธา สิงคา อุบัติมา นาแดนใด ประเสริฐเกลือไกล ดุจกายพระศาสดา เป็นที่เคารพน้อม มนุษย์พร้อมทั้งเทวา
เปรียบ
เช่นชาวารา ศาสนาที่ยืนยง เหมือนเอิงพระสัมพุทธ สุวิสุทธพระชนค ง แดนใดพระดำลอง พระศาสตร์ของกาจามรุน ด้วยเดชสีสินสา ทพิทากานุกูล พระศาสตร์บ่มีโสน พระเพิ่มพูนบาหิทา ข้าขอ เคารพน้อม วจีขอบคืนบูชา พิทักษ์ รักษา พระศาสตร์มา ตลอดกาล ข้า จะประกาศ พุทธศาสนาไพศาล โอพระ อภิบาล ชินมา นิรันดร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังอัคคี
อิมังอัคคี
พระหุปุพัง
พหุปุขัง
ปะที
ปะที
ปะปะทุมัง
ปะปะทุมัง
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ปฏิปฏิบูชา
ปฏิปฏิบูชา
อุกาสะอุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอปฏิปฏิบูชา
จะขอปฏิปฏิบูชา
ตามคำสอน
ตามคำสอน
แห่งพระสัพพัญญู
แห่งพระสัพพัญญู
โคดมเจ้า
โคดมเจ้า
เพื่อข้าพเจ้า
เพื่อข้าพเจ้า
จะขอเอาอย่าง
จะขอเอาอย่าง
พระลักษณะ
พระลักษณะ
พระพุทธกาปีติ
พระพุทธกาปีติ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
อันสุขุมละเอียด
อันสุขุมละเอียด
ขอจงมาบังเกิด
ขอจงมาบังเกิด
ให้กว้างขวาง
ให้กว้างขวาง
ในจักษุทวาร
ในจักษุทวาร
ในมโนทวาร
ในมโนทวาร
ในกายทวาร
ในกายทวาร
แห่งข้าพเจ้า
แห่งข้าพเจ้า
นี้เถิด
นี้เถิด
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ
ลา สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ขอเดชะพระบารมี
ขอเดชะพระบารมี
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณครูอุปัชฌาย์
คุณครูอุปัชฌาย์
อาจารย์เจ้า
อาจารย์เจ้า
ขอจงเข้ามาเป็นที่พึ่ง
ขอจงเข้ามาเป็นที่พึ่ง
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ในกาลบัดนี้เถิด
กราบ กราบ กราบ
ลงคอตรงหน้าเลย หลับตาลงหายใจเข้าลึกๆสองสามสี่ครั้ง ตัวสบายสบายรวมความรู้สึกนึกคิด ไว้ฐานกึ่งกลางกายสะดือของเรา สะดือของเราเราเห็นอยู่แล้วเป็นยังไง ทำความกำหนด กำหนดจิตกำหนดความรู้สึกเอาไว้ตรงนั้นแหละ มีคำกำกับในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสามครั้งแล้วก็ว่าอรหังอรหังไปเรื่อยๆ ถ้าชอบพุทโธก็พุทโธไปเรื่อยๆ ตามดูตามรู้รู้อาการที่ปรากฏ เราทำฐานให้แน่นพอฐานแน่นเสร็จแล้วก็ เราก็เจริญวิปัสสนาได้ เจริญปัญญาได้ พิจารณาความเป็นจริงของ ของขนเล็บฟันหนังอย่างใดอย่างหนึ่ง รู้ได้ชัดเห็นได้ชัดเจนเห็นความเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน เห็นความเป็นทุกขังเปลี่ยนแปลงสภาพเป็นอย่างอื่นอีก และเห็นความเป็นอนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ถือเป็นแก่นสารไม่เป็นตัวเป็นตนยึดถืออะไรไม่ได้เลย ทั้งๆที่มันอยู่กับเราบังคับไม่ได้สักอย่าง ห้ามก็ไม่ฟัง เห็นความจริงที่ปรากฏที่อยู่กับเรานี่แหละ อรหังอรหังพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลาเหมาะสม น้ำหนักลงไปเต็มสองเท้าเลย หลับตาลง ทำความ ใช้จิตสัมผัสรับรู้ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ที่สัมผัสที่นั่งของเรา รู้ได้อย่างไรก็ รู้ซื่อๆตรงๆนะที่ปรากฏลักษณะที่ปรากฏอาการที่ปรากฏ บอกตัวเองยืนหนอ ถูกหนอยืนหนอถูกหนอ บอกตัวเอง ยืนหนอถูกหนอ
เยเกจิอุทกา
เยเก
ชานามหันตา
ชานาหันตา
ปิมะยาหตา
ปิยาหันตา
มหัตเถนะ
มหาเถนะ
มหินุญญัง
มหินุญญัง
ปะมุญจตุ
ปะมุญจตุ
สัพพะโทสัง
สัพพะโทสัง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ภวันตุเต
ภวันตุเต
พุทธังอนันตัง
พุทธังอนันตัง
ธัมมังอนันตะ
ธัมมังอนันตัง
สังฆังจักวารัง
สังฆังจักวารัง
นิพพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เกิด
ที่เกิด
ในกำเนิด
ในกำเนิด
ชลาภุชะ
ชลาภุชะ
ในกำเนิด
ในกำเนิด
อัณฑชะ
อัณฑชะ
ในกำเนิด
ในกำเนิด
สังเสทชะ
สังเสทชะ
ที่เกิดแบบ
ที่เกิดแบบ
โอปปาติกะ
โอปปาติกะ
จงได้รับ
จงได้รับ
กุศลผลบุญ
กุศลผลบุญ
ให้ท่วนทั่ว
ให้ถ้วนทั่ว
ทุกตัวสัตว์เทอญ
ทุกตัวสัตว์เทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยโทโส
โยโทโส
โมหะจิตเตนะ
โมหะจิตเตนะ
พุทธัสสมิง
พุทธัสสมิง
ปาปะกโต
ปาปะกโต
ขมัตถเมพันเต
ขมัตถเมพันเต
โยโทโส
โยโทโส
โมหะจิตเตนะ
โมหะจิตเตนะ
ธัมมัสสมิง
ธัมมัสสมิง
ปาปะกโต
ปาปะกโต
ขมัตถเมพันเต
ขมัตถเมพันเต
โยโทโส
โยโทโส
โมหะจิตเตนะ
โมหะจิตเตนะ
สังฆัสสมิง
สังฆัสสมิง
ปาปะกโต
ปาปะกโต
ขมัตถเมพันเต
ขมัตถเมพันเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พนมมือไว้
กราบหนึ่ง เออ กราบสอง กราบสาม เออ สาธุโมทนา